วันนี้จะพาไปบุกโรงงานขนมน้ำตาลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นเอง และขนมน้ำตาลนี้ที่เต็มไปด้วยโปรตีนและแร่ธาตุสารอาหารจากร่างกายอีกมากมาย และนี่ก็คือขั้นตอนแรกในการทำขนมน้ำตาลนั่นเอง และโรงงานนี้เขาได้ทำการก่อตั้งมาแล้วกว่า 150,000 ปีครับ ดูจากสภาพโรงงาน นี่ครับ หลังจากที่เขาได้ทำการเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วเขาได้นำเทอยู่บนถาด และมีน้ำอยู่ข้างล่างนั่นเองครับ เพื่อที่จะได้ระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ และนี่ครับหลังจากที่เขาระบายความร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาได้นำมาโยนลงบนพื้นครับเนี่ยครับทุกกระบวนการการผลิตจะมีน้ำตาลอยู่บนพื้น พร้อมกับรองเท้าที่เขาใส่เหยียบนั่นเองครับนี่ครับนี่เป็นการนวดน้ำตาลนั่นเอง ไม่ต้องกลัวครับรับรองสะอาดปลอดภัยแน่นอนดีครับที่เขายังใส่รองเท้า ไม่งั้นก็จะใช้ตีนเปล่าในการเหยียบลงไปเต็มๆนั่นเอง และนี่ครับโรงงานของเขาครับอิฐนี้ทำมาจากอิฐพีระมิดที่นำมาจากอียิปต์นั่นเองครับดูจากสภาพการแล้วดูครับโอ้โห นี่นะแอดไม่รู้จะพากย์ยังไงเลยครับนี่ครับหลังจากที่เขาได้นำน้ำตาลไปนวดและเข้าเครื่องพิมพ์นะครับหรือเครื่องขึ้นรูปนะครับและเขาได้นำมาตีให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ทำการนำมาคลุกน้ำตาลอีกรอบ